The cooking คนในครัว
สวัสดีครับ พบกับผมเป็นประจำนะครับ ในรายการ The Cooking คนในครัว Weekend วันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้ครับ วันนี้ว่างครับก็เลยออกไปข้างนอกนะฮะจ่ายค่านู่นค่านี่ครับแล้วก็ได้ซื้อของกลับมานะฮะจะทำอาหารให้คุณผู้ชมและทับทิมทานครับ เอ๊ะ แต่ว่าตอนนี้นี่สงสัยน้องทับทิมคงบ่นถึงผมแล้วแน่เลยฮะแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่านี่มีนี่มางอครับ นี่ผมว่าเรารีบไปหาน้องทับทิมกันเลยดีกว่าครับ
อืม ไม่ต้องเลยมั้งคะพี่อิ๊ก ใจลายมากเลยอ่ะไหนบอกว่าไปแป๊บเดียวไงนี่รอเป็นชั่วโมงเลยนะคะพี่อิ๊กบอกทิมว่าไงบอกว่าจะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แล้วนี่อะไรคะไปไหนมาดูนี่
ไม่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว มาเป็นชุด
ถือถือของมาด้วยซื้อของมาด้วยอ่ะ
มาเป็นชุดเลยใจเย็นก่อนพี่ว่าเราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีไหม
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทีมเช่นเคยนะคะในรายการ The Cooking คนในครัวเวลาเย็นๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทับทิมมีอะไรจะฟ้องคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือว่าพี่อิ๊กเนี่ยนะคะทิ้งทับทิมให้อยู่คนเดียวหนีไปช้อปปิ้งค่ะแบบนี้ควรจะโกรธดีไหมคะ
คุณผู้ชมครับไม่จริงครับฟังก่อนครับน้องทับทิม
อืม ทำไมคะพี่อิ๊กพี่อิ๊กคงคงไม่ต้องฟังอะไรแล้วมั้งคะคือทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วนะคุณผู้ชมคะดูสิคะพี่อิ๊กบอกทับทิมว่าเนี่ยเดี๋ยวจบรายการนะทับทิมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูหนังพาไปซื้อของนะนี่อะไรคะตัวเองออกไปช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วแล้วจะมาอะไรอีกอะ
โอ้ใจ ใจเย็นๆพี่ออกไปช้อปปิ้งจริงแต่ว่าพี่อยากไปซื้อของมาทำอาหารเย็นนี้ไงเนี่ยดูสิมีแต่กับข้าวเนี่ยมีแต่วัตถุดิบเต็มไปหมด
ไม่เชื่อ พี่อิ๊กพี่อิ๊กพี่อิ๊กอย่ามาโกหกทับทิมเลยดีกว่าค่ะผิดสัญญาเชื่อไม่ได้จริงๆเลยคนนี้เนี่ย
โอ้ยอย่าอย่าอย่าโกรธอย่าโกรธพี่มีเซอร์ไพรส์ใช่นะ
เซอร์ไพรส์อะไรคะ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องหายโกรธพี่ก่อน แล้วพี่จะบอกว่าเซอร์ไพรส์คืออะไรท้ายรายการ
หืม นี่ ก็อยากจะหายโกรธนะแต่ว่าพี่อิกหลอกทับทิมปะคะเนี่ย
โอ้ยจะหลอกน้องทับทิมทำไมล่ะครับ
โอเคถ้างั้นทับทิมเชื่อก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าพี่อิกโกหกขึ้นมานะทับทิมจะไม่คุยกับพี่อิกเลยคอยดูคุณผู้ชมเป็นพยานนะคะ
โหโหดจังเลยนะครับน้องคนนี้อ่ะถ้าสมมติพี่โกหกจริงๆนะน้องทับทิมไม่ต้องคุยกับพี่หรอกตลอดไปเลยก็ได้นะครับ
โอเค โอเคค่ะ
แต่วันนี้มีเมนูพิเศษมาฝาก
คือ
ปลากระพงกับเห็ดสองสี
อือหือเห็ดอะไรคะพี่อิกมีสองสีมีด้วยเหรอโกหกปะเนี่ย
ไม่โกหกหรอกมีจริงๆอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าสีอะไร
อืมก็อยากรู้นะคะแต่นี่ยังเชื่อไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมไม่รู้จะโกหกหรือเปล่าอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันแต่ถ้าเกิดว่าพี่โกหกขึ้นมานะทับทิมบอกคุณผู้ชมไว้แล้วด้วยนะ
โอ้โห อ่า โอ้ไม่โกหกหรอกมาตามมาตามมาถ้าอยากรู้
ก็ได้ค่ะ
มามา
คุณผู้ชมเป็นพยานนะคะ เห็นไหม
ส่วนผสมสำหรับเมนูปลากระพงกับเห็ดสองสีมีดังนี้ครับ เห็ดหูหนูขาวและดำ ซีอิ๊วขาว เหล้าจีน ขิง ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาลทราย น้ำมันงา กระเทียม แป้งมันฮ่องกง น้ำมันพืช พริกไทยดำ แล้วก็ปลากระพงครับ
โห ดูสิคะคุณผู้ชมเมนูเนี้ยพี่อีกอะบอกว่าเห็ดมีเห็ดสองสีใช่ไหมคิดตั้งนานค่ะว่าเห็ดอะไร มันมีเห็ดหูหนูขาวกับเห็ดหูหนูดำเป็น ส่วนผสม
อ้าวแล้วสองสีป่ะล่ะ
ค่ะโอเคค่ะเปิดที่ดูก่อน
จริงแล้วมันคือไม่ใช่สีหรอกมันเฉดมากกว่าแต่มีสองเฉดนี่ฮะหยินหยาง
ค่ะ อืมเข้าใจพูดนะ
เนี่ยพวกเราอ่ะนี่นี่ขาวนี่ดำ
อ่ะ
เทียบก่อน อ๋อนี่ขาว่นี่ดำ
ไม เขาทิมขาวโอ๊ยมั่ว
<coughs> ข้างในครับข้างในขาวใจครับ
ขาวเหมือนกัน
ใจสะอาดมากขาวจั๊วะ
สะอาดบริสุทธิ์ค่ะ
ครับเอาละ
ทำอะไรก่อนนะคะเมนูนี้
<laughs> นี่นี่เดี๋ยวเราจะทอดปลาก่อนนะฮะปลากระพงนะซื้อมาเขาหั่นตรงกลางมาให้ก็จะเป็นลักษณะนี้
ได้ค่ะ ค่ะ
ครีบนะครับถ้ากลัวนะว่ามันจะแข็งมันจะ ทานไม่ได้มันจะทิ่มเวลาเราหั่นแล้วก็ตัดใช้ไข่ตัดออกได้ครับ
อันนี้ตัดหรือยังคะ
ตัดแล้ว
เรียบร้อยนะคะ
พร้อมยังจ๊ะ รอแล้ว
น้ำมัน ร้อนได้ที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนนะคะ
ตั้งเลยจ้ะพี่ตั้งด้วย
<laughs> พี่ตั้งด้วยเหรอ
พร้อม พร้อม
หนึ่งสองสาม อ๋อโออ๋อโออ๋อโอพี่พี่พี่
ว้า
ที่สุดอะ
ที่สุดของเจ๊เหรอ
เดือดมากค่ะน้ำมันพราดเลยระหว่างนี้ให้ทับทิมช่วยทำอะไรดีคะพี่อิก
<coughs>
มีอะไรทำได้อีกบ้างเอ่ย
ทำนี่ครับ ซอยกระเทียม
กระเทียมเอาเป็นแบบบางๆเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
ได้ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องครับ ว้า กดมันลงไป
หืม หอมน่าทานมากเลยปลาทอด
ใช่ อ่า คือ
อันนี้เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
กระเทียม
ซอย ซอยเอ่อขิงนะให้เป็นเหมือนนี้แล้วก็เป็นเส้นๆอีกทีหนึง
โอเค
บาง
ตัดตรงกลางก่อนดีกว่าอึ๊บ อู้น้ำชุ่มเลย
ๆอ๋อจริง
ขิง ขิงสด แล้วก็เป็นเอาเป็นเส้นๆอีกทีนึงเหรอคะจากอันนี้
ใช่แล้วฮะ อืม อยากที่ช่วยซอย
ได้ค่ะ พี่ชอบทานขิงไหมคะ
ขิงเหรอฮะ
<laughs> ใช
ก็
่
ก็ถ้ามีอยู่นิดหน่อยมันก็รู้สึกซ่าๆดีนะมันเผ็ดแบบ ซ่าๆรู้สึกว่า
น้ำขิงเนี่ยมันโอเคนะคะมันจะแต่ว่าขิงสดน่ะ
อืม อืม
กลิ่นมันค่อนข้างแรงเนาะมันก็จะเผ็ดด้วย
ใช่
แล้วคุณว่า
แต่ถ้าโดนความร้อนอะไรอย่างเงี้ยไปผัดเหมือนแบบพวกไก่ผัดพริกขิงอะไรอย่างเงี้ยก็อร่อยดีนะ
อ๋ออย่างนั้นก็โอเค แล้วทีมจะชอบทานแบบเป็นน้ำขิงมากกว่าที่จะมาทานใส่อาหารอย่างเช่นพวก
ขิง อ๋อ
โจ๊กไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาสั่งนะจะไม่จะบอกเขาว่าโจ๊กไก่ไม่ใส่ขิงนะคะ
ไม่ชอบเลยนะ <laughs> ระวังใส่ไปเรื่อยๆชิมไปเรื่อยจะติดนะ
อืม
ปลาก็น่าจะสุกแล้วสุกอยู่แล้วแหละ เรามาพักนะครับ
ปึ๊บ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  ว้าว ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวน้ำมันจะหกได้
ใช่แล้วครับ
เพราะจะชุ่มอยู่ในตัวปลาเลยอ่ะ
ใช่เออ
โอเคค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะ ปลาของเรานะคะก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาทำ น้ำราดกันค่ะ
อ่า
เมนูนี้หน้าตาจีนมากเลยค่ะพี่อิ๊ก
ใช่แล้วครับ
โอ้ยอะไรนะเดี๋ยวคุณผู้ชมคะขอหน้าตาจีนมากเลยค่ะพี่อิ๊ก
The cooking คนในครัว